กราบผมเลยบอกว่าถ้าบอกชื่อจริงผมได้เดี๋ยวผมจะกราบ เพราะเชื่อไหมพ่อผมอะไรไม่รู้จักชื่อตัวเอง เนี่ยอย่างเงี้ยเราเนี่ยใช่ไหม เหมือนมาหลอกให้ผมไปไหว้เฉยๆไอ้ไหว้ไม่ยากหรอกแค่มีอายุกับผมผมยกมือไหว้เฉยๆก็ได้แต่มาอยู่ๆมาบอกให้ผมเป็นพ่อให้ผมไปกราบเท้า ให้เจ้าหมื่นว่ายันเรา <laughs> ว่าที่ยันเราอยู่ หมั่นไส้เหลือเกินถ้าปู่จะเข้าเขามาเข้าผมไม่ดีกว่าหรอผมสร้างแต่ความดีนะ ศีลผมก็ถือ เอาไปดูธูปกันนะครับ1,700หน่อย ถ้าไปเว่านะครับแต่ไม่ได้เอ่ยซื้อไผ่เด้อเอาไปเบิ้ง จุดให้เบิ้งซื้ออยากเบิ้งกับเบิ้ง เอาดิเอาอย่างเงี้ยผมถ่ายรูปมาดีกว่าเฮ้ยให้ดูพร้อมกันดีกว่าเนาะ โอ้ย พี่น้องเลย ผมกับมาผู้เดียวเนาะ เขาบอกข่อยกราบพี่น้อง ข่อยว่าตีนยันเรากระบุญแล้วเมื่อนั้น พ่อข่อยยังไม่หูจักซื้อจริงเจ้าของ <laughs> พ่อมาละศูนย์เด้ เอา YouTube เบิ่งก่อน YouTube จุดให้เบิ่งซื้อ เพลงหลักพิมพ์ฟังโขง ใช่เราต้องมั่นใจในตัวเรานะครับ เห็นไหมอยู่ๆบอกผมไม่กราบตีนด้วยนะ เพลงรักริมฝั่งโขงนะครับโอ้ YouTube คนดู500เพจคนดู1,800นะแคปเนาะ หน้าเพจ บอกผมกราบเท้าด้วยผมก็เลยถามว่าถ้าพ่อบอกชื่อจริงตัวเองได้เนี่ยผมจะกราบเท้าผมเลียเท้าให้ก็ได้ ถ้าเป็นพ่อผมจริงๆนะ ใช่ไหม อันนี้เขาเรียกเหมือน กวน ตีนแบบนี้เขาเรียก มาซองเบิง ต่ำเนี่ยมันจะเห็น ก็อ่ะทีเนี้ย วันนี้ว่าจะออกกำลังกายอันนั้น จุดธูปให้ดูเฉยๆไม่ได้บอกว่าให้ทำอะไรเอาให้เบิ่งซื่อๆอย่าไปหาเห็นอย่างให้เบิ่งซื่อๆดูแต่ตานะเมื่อกี้ให้ดูแต่ตาเฉยๆห้ามทำอะไร <laughs> ก็ พี่จ๋าก็อยู่ในกลุ่มเนาะโอเค เราวิ่งสัก9 นาทีวันนี้ วันนี้ผมตั้งใจว่าจะนำ เงินเนี่ยมาถวายปู่ นะฟังนะเพลงหลักริมฟังโขง ผมตั้งใจว่า เดี๋ยวผมหาก่อนพี่น้องผมตั้งใจว่าผมจะนำเงินมาถวายปู่นะครับ904 บาทแล้วก็902 บาทฟังผมนะ904 บาทแล้วก็902 บาทนะครับ จะนำเงินมาใส่ปากปู่นี่จำนวน904 บาทแล้วก็902 บาท นะครับเนาะเพราะว่าปีนี้เป็นปีของปู่เลขประจำตัวปู่ก็คือ9ฉะนั้น ผมก็เลยตั้งใจว่าจะนำปัจจัยเนี่ยมาใส่ปากปู่904 บาทกับ902 บาท904 902นั่นแหละเอามาใส่ปากปู่นะครับ เนาะแล้วก็จะแบ่งใส่อีก4ครั้งก็คือครั้งแรก90 บาท94 บาท40 บาทแล้วก็92 บาท นี่เป็นเลขประจำตัวปู่เลยเพื่อแก้เคล็ดครับ90 บาท94 บาท92 บาทแล้วก็40 บาท นี่คือการแก้เคล็ดปู่วันนี้นะครับเนาะ ส่วนธูปนั้นจุดให้ดูเฉยๆธูปหมายจุดขึ้น053นะครับ นะจุดไหว้ปู่ดูเฉยๆนะครับ เหนื่อยเนาะพี่จ๋า โอ้ ได้เลขแล้วว่ากันไปแล้วพี่น้องออดหลอดไปที่นี่เจ้าเอาไปเฮ็ดหยังนะครับ ผมจุดไหนเบิ่งซื้อเด้อบ่ต้องไปเล่นอีหยังเด้อครับพี่น้อง จุดไหนเบิ่งซื้อแบงสั่นล่ะ เนาะพี่ <laughs> พากันไปออดหลอดไปที่นี่เอา หลายคนก็ไปดูเชื่อมจิตปวดหัวอาจารย์ก็ปวดหัวเหมือนกันเชื่อไหมว่าทุกคนดูน่ะอาจารย์ก็ดูผมดูทุกข่าวแหละไม่ว่าจะเป็น เชื่อมจิตนะหรือว่าคลื่นพลังบุญผมดูหมดนะผมดูหมดผมก็คิดเหมือนพี่ๆนั่นแหละ <laughs> พี่ๆคิดยังไงผมก็คิดแบบนั้นแหละนะครับเพียงแค่ผมไม่พูด <laughs> เหนื่อยนะพี่จ๋าพูดอะไรเนี่ยเหนื่อยมากเลยเนี่ย คิดถึงสมัยก่อนเนาะ <laughs> เพลงรัก ริมฝั่งโขง พี่น้องทั้งเพลงรักริมฝั่งโขงเพิ่นเข้าใจเฮาอยู่หรือมั้งสบายดีด้วยพี่ไผเบิ่งบ่ พี่สุนีแย่แย่อย่าให้ผมพูดชัดเจนหลาย เอาหมู่เจ้าพากันออกไปวืบรวดแม่นเนาะอาจังกลับเข้ามาข่อยจี ถ้าขอพรปูเวศไป ที่ออกไปเฮ็ดหยังกะให้เวลา15 นาทีแล้วก็กลับเข้ามา เขาไปใส่เอาออกไปเลยจะกลับเข้ามาก็ได้ ถ่ายรูปนะครับเนาะ ให้แป๊บหนึ่ง นะครับนี่คือ รูปที่จุด ไหว้ปู่องค์ดำนะครับเนาะก่อนที่จะมา ขอพรองค์ปู่นะครับเนาะ ใครเห็นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ FC ขอให้มีโชคมีลาภนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับช่อง YouTube อาจารย์นอตตี้พารวยสวัสดีครับ เอาพี่น้องข่อยเลยบ่ได้อัดคลิปเลยข่อยอัดคลิปด้วยบางทีเขาไม่ได้บอกกับมูเจ้าเด้อ